อืม
ไอ้หยีหายไปไหน
นิดเดียวออย
รักอยู่ไหนอ่ะ
รักไม่อยู่โอ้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 
เอ้ารักไปไหนวะ
โอ้
โอ้
โอ้เสียเลย
เอ้ารักมันกลับบ้านไปตอนไหน
หนีเวท
ได้อีกรอบแล้ว
ออยออย โอ้ยไม่ถึง
นี่มาเล่นเนี่ย
ล็อกมันมาแล้วพี่ถอย
อือฮึ
โดนล็อกมีนี่กรีดนะ โอ้กูเดี๋ยวโดดโอ้ย
โอ้ยน้องพี่ไม่มีอันติฮัลโหล
โอ้ยเม็ดม่วง ตายว่ะ โอ้จังหวะกินแม่ง
อ๋อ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  กูทำอะไรวะ อ่ะรอดอยู่ <laughs>
โอ้ย
Barbie in the queen
โอ้
อุ้ยเชี่ยอยู่นี่ฮัลโหล
มันอยู่นี่ ห้องพี่มิ้น โอ้ตัวพี่กู
เฮ้ยได้เท่านี้ว่ะ
เฮ้ยสวย
อะไรสวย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 เพื่อนๆสวยสวย อันเดียว ไป
อ๋อ
ถอยเลยออยไม่เป็นไรถอยเลย
เอาสักตัวดิ
มีต้องให้พี่มิ้นอะ
ไม่ถึงแต่สโลว์ได้ โอ้
โอ้ตายโอ้
เฮ้ยรักรอดเฉยเลยเฮีย
นั่นทำไมไม่เอาตัวเดียวกันล่ะน้อง
เมื่อวิมีไอ้นี่วิ่งไว
โอ้โห
เอาวิ่งไป
เอ้าเราไม่มีใครดักอ๋อเออจินมันก็วิ่งมามุ่งจัดแฟด
อยู่ไหน
ไม่แฟดว่ะ
รักรอดเฉยอย่างเซ็งเลยเฮีย
โอ้ย
โอ้ยเนี่ย จินฝั่งนู้น สกิลรั่วแต่การตัดสินใจแม่งเอาเรื่องอยู่วะ
อุ้ย
กินแรกเลยอ่ะ
เอ้า
เฮียอันตีนี้เลยว่ะ
ใครบอกพี่ผมกินนมอยู่เดี๋ยวผมฟาดด้วยคาราบูโจ้เลยพี่
คาราบูโจ้เหรอ
ไปเบส
โอ้ย
เดี๋ยวก็โดนคาราบูโจฟาดหัวเรา
ไอ้พี่มีขนมแน็กแน็ก
อันตีได้ปะ
เฮ้ยได้อยู่
มันไม่มีไม่มีแล้วหรอ
ออยวิ่งเข้าไปเป็นตัวล่อพี่กดอันตีให้
เฮ้ยมังกรพี่มิ้นช่วยตีมังกรพี่
เอา
เออไปละ
เอา
สวย
ออยออยไปต่อ
ได้หมดเลยนะ
ชิบหาย กดให้ก่อนแล้วกัน
เอา
วิ่งเข้าไป
สวย
โอ้ชอบ
ว้าว Killing Spree โอ๊ย
โอ้ยเฮ้ยโอมันโอเค
อุ้ยโอเคโอเคโอเค
ร้อยร้อย
อ้าว
ทำไมมึงติ๊กได้สี่ห้าหกครั้งเลย
ขอโทษ
อ๋อหรือว่าถ้าติ๊กไม่โดนเพื่อนมันจะได้ห้าหกครั้งละ เฮ้ย
ไม่เป็นไรวับได้อยู่
เอาพี่มิ้น โอ้
<laughs>
เชียร์มันลงมาทั้งเวโก้เลย
โอ้โหบัฟหมดเลย
เกิดอะไรขึ้น
มันหมดพอดีอ่ะ
โอ้เงี้ยกู
เฮ้ยนิดเดียวโอ้โห นิดเดียวจะตายแล้วโอ้ยหมีลงอ่ะ อีมึงแหลมมากเลยออยดูดิ แหละ
ทำไมทีมมันไม่รู้ก็ไม่รู้ อะไรวะ
มันไม่รู้ว่ามีหมดแต่มันไอ้นี่
แหลมมากคือแหลม
แต่มันคิดว่ามันจะพ้นจากกูเว้ย โทษทีวะ มีบอร์ด
เดี๋ยวดันกลางกันนะเพราะว่าทีนี้
บอร์ดใครก็ไม่รู้บอร์ดพี่มิ้นเนี่ย
บอดพี่มินที่เสียสละไง นี่ลงไปล่าง
ออยถอยนะ
เอามึงว่ากลับเหรอเรื่องมึงยืนดักเฉย
มันมาเยอะกูเลยไม่เอาดีกว่า
กำลังวิ่งไป เยอะจริงอะ4 ตัว
เผื่อจะห้าแล้วกัน อย่างนี้
ๆไม่มีใครคุมกับกูเลย
ตอนเกิดก็
มาแล้วไอ้น้อง
ไอ้
โอ้โดนนั่นน่ะ
อ๋อรู้แล้วทำไมวิ่งช้าไม่มีรองเท้านี่หว่า
เอ้าทำไมไม่มีใครสนใจรักไป เวโก้ก็ได้
เอาใครฆ่าไอ้เหี้ยเอ
ก็มึงฆ่าเองไม่ใช่
ไม่มันเลือดมันไหลก่อนไอ้เหี้ย
ตายเองเต้
เลือดมันไหลแล้วมัน damage สุดท้ายอ่ะไอ้เหี้ย damage สุดท้ายอ่ะกูเก็บเอาไว้
เต้ตายเองนะเต้ไม่มีใคร
เอาเยอะทีโมกู
กูรู้ไม่นะคือกูจะกด
ฆ่ามัน
ulti แล้ว damage แม่งแบบปึ๊บอยู่ๆแม่งหายไปเลยแล้วเลือดก็ไหลติดตายไปเลยอ่ะแล้วกูยังไม่ ulti เลยไอ้เหี้ย โอ้โห เฮ้ย
อุ้ยกลาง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 
เราวิ่งไป
เฮ้ยเวโก้
เอ้ยเอ้ย
ไอ้วิ่งชนก็บอกนะ
เวโก้เลย
เดี๋ยวจะได้วิ่งเร็ว
อ๋อย
โอ้พี่มินตายแล้ว
กำลังไปอยู่
ยังไม่ตายน้อง
เฮ้ยสวย
ไอ้วิ่ง
โอ้ยเพื่อนกูตอนกวนตี
ช่วยตีมังกรหน่อย เบสช่วยตีหน่อย
เต้ไม่อยู่อ่ะ
ดีเลยมันไม่เอาหรอกกูปล่อยตัวล่อไปแล้ว
แต่
วิ่งเกือบโดนละ
ใครรัดไม่มีมันยังไม่มา
ที่มันยิงมาไงที่
ลองเวโก้เข้าหลังนะ ไม่เข้าหน้าดีกว่า
ตัดได้ อันตีได้
เต้ไปตายดิ
ไหลทั้งตัวเต้ไหลทั้งตัว
เออ
อุ้ย แรงอ่ะ
โอ้ โอ้ย สวย อุ้ยโอ้โห
โอ้
โอ๊ย
แปดกู
โห
โอ๊ย
ที่มีระเบิด
พี่โดนโอ้พี่โดน กิวลัดอะ
นี่ช่วยไม่ทัน
ไม่เป็นไร
ธนาคารวะ
อ๋อไม่ได้ช่วยพี่ใช่ไหม ไม่เป็นไร
ยังไม่ได้ว่าอะไรเลย
ปล่อยไม่เคยจะช่วยพี่อยู่แหละ
บอกอยู่ว่าช่วยไม่ทัน ที่เป็นไร
อะ น้อยใจ
เฮ้ยเวโก้หลังเวโก้หลัง
ตัวอะไร
เล่นตัวนี้ทีไรโดนด่าทุกที
ฮะ
ทำดีไม่เคยได้รับคำชม
มีสิ
ที่เล่นตัวไหนที่ไม่ได้รับ
<laughs> เนี่ยเป็นก็อย่างเงี้ย
เล่นอยู่แล้วก็ดีแล้ว เฮ้ยเยี่ยม
#save พี่มิ้น
ช่วยกูสิ
รอมัน
กูก็ช่วยอยู่นะเนี่ย
นั่นแหละ
ไปอาคาร
ว่า
ตายอยู่บน
จะกลับบ้านแล้วหน่อย <laughs> หมีวิ่งมาไอ้เหี้ย
มันกะยัดกูเต็มที่เลยเมื่อกี้
อุ๊ย
โอ้เวโก้อยู่บนนะ สวยดิ
โอ้ดอกไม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 ้ไม้
ไอ้หมดเลยเต้
โอ๊ยทำไมพี่ตีอะไรไม่ได้เลยวะ
ล้างปาก
น่าเศร้านะ
คนแตก
แข่งอยู่บนเลยล่ะ
โอ้ มีอยู่500 XP แบ่งให้ใครดีอะใครต้องเติบโตบ้าง
ไม่ทันอ่ะ
ช้าไปมันครึ่งหลอดแล้ว ไอ teleport เกมนี้แม่งยิ่งไปช้าๆอยู่แพทเนี่ย
เออจริง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่แต่มันมีข้อดี
ปลาอะไรอ่ะมีปลาอะไรอ่ะ
ปาไปสู่ความว่างเปล่า <chuckles>
มีข้อดีนะเพราะว่า มันไม่เสีย teleport แล้วเวลา
คือยังไงที่เราพอร์ตก็ไปตรงแน่ๆอะคือแบบมันไม่หยุด ดีตรงเนี้ยแหละ หาย
ออยพี่ขอละ ออยฮัลโหล
ว่าไง อืม
สวยเตไหล
นี่กด อะไรไม่รู้แต่กด R ไว้ก่อนนะ
ไม่กูรออยู่แล้วเพราะยังไงกูก็ต้องมี
อะไร
damage เลยเออ
ตายไม่ตายไม่รู้แต่กด R ไว้ก่อนโอ้มันยอมแพ้แล้ววะ
โอ้ อะไรกันน่ะ
จัดเต็ม
JG Diff อุ๊ย JG Diff ครับ JG Diff
เฮ้ยเวโก้มันก็เล่นดีด้วย
ควาย รักมึงอะดิไอ้เหี้ย
เออ